ความยากและท้าทายในการทำพลอยประกายพิเศษช่วงแรก ในช่วงที่ผมทำธุรกิจพลอยแบบเต็มตัว แล้วตัดสินใจแล้วว่าอยากจะทำพลอยประกายพิเศษ ก็มีหลายอย่างที่ท้าทายครับ เพราะเลือกทำในสิ่งที่แตกต่าง สิ่งท้าทายอย่างแรกเลยก็คือ การเลือกพลอยมาทำพลอยประกายพิเศษเนี่ยแหละครับ ซึ่งหลักการเลือกพื้นฐานก็คือต้องเลือกพลอยคุณภาพดีมาทำซึ่งคุณภาพดีอย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องเป็นพลอยที่รูปทรงเหมาะกับการทำพลอยประกายพิเศษด้วย ซึ่งจะยากตรงรูปทรงเนี่ยแหละครับ พลอยคุณภาพดีบางเม็ดรูปทรงไม่สามารถทำพลอยประกายพิเศษได้ทำให้ในการเลือกซื้อพลอยเข้ามาทำพลอยประกายพิเศษนั้นค่อนข้างยากมากๆ ผมเห็นพลอยคุณภาพดีหลายเม็ดแต่ไม่สามารถเอาไปเจียระไนเป็นประกายพิเศษได้หลายเม็ดมากๆครับ น่าเสียดายมากๆ ซึ่งก็มีคนที่เอาพลอยมาเสนอขายผมหลายคนสงสัยครับว่าพลอยคุณภาพดีที่เขาให้ผมดูหลายเม็ดทำไมผมถึงไม่เลือก ซึ่งเหตุผลก็คือพลอยเม็ดนั้นไม่สามารถทำเป็นพลอยประกายพิเศษได้นั่นเองครับ ความท้าทายที่ 2 ก็คือการหาคนมาเจียเนี่ยแหละครับยากมากๆ เพราะนอกจากฝีมือการเจียระไนที่ดีแล้ว ยังต้องเข้าใจทฤษฎีพื้นฐานการเจียระไนแบบองศาอีกด้วยครับ และความท้าทายอีกอย่างหนึ่งที่ต้องเจอจนถึงทุกวันนี้ก็คือ การที่พลอยเสียน้ำหนักจากการเจียระไนเนี่ยแหละครับประกายที่สวยต้องแลกมากับน้ำหนักพลอยที่หายไป ในบางครั้งพลอยเจียระไนเสียน้ำหนักมากกว่าที่ควรจะเป็นทำให้พลอยดูเล็กกว่าที่คาดไว้มากก็มีครับ หรือบางเม็ดเจียระไนแล้วสีเพี้ยน บางเม็ดเจียระไนแล้วพลอยแตกพลอยบิ่นทำให้ขาดทุนก็มีครับ กว่าจะมาเป็นพลอยประกายพิเศษในแต่ละเม็ดก็ไม่ได้ง่ายเลย แต่ความท้าทายทั้งหมดนี้แลกกับผลลัพธ์ที่ได้มาก็ถือว่าคุ้มครับ เพราะทำให้หลาย ๆ คนเปิดใจยอมรับพลอยมากขึ้น แล้วก็ยังทำให้คนในวงการพลอยหันมาให้ความสนใจและให้ความสำคัญในการเจียระไนพลอยมากขึ้นด้วยครับ นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมภาคภูมิใจมาก ๆ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ผมมาแชร์ให้คุณฟัง ถ้าคุณชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Sparkest Gems ไว้ด้วยครับ